สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมคอมประกอบนะครับผมเป็นชุด CPU เป็น i สาม Gen สิบ นะครับผมสี่ core แปด thread นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของนะครับผมตัวจอจะเป็นของ Dell นะครับผม Full HD นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผม ส่วนตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้ใช้บอร์ดนะครับเป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับ บี สี่หกศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับมีสล็อต เอ็ม ดอท ทู นะครับผมที่เราใช้เป็นตัว นะครับ เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น ดับเบิลยู ดี นะครับตัวนี้นะครับผมตัว เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว NVMe นะครับผมตัวนี้การอ่านเขียนข้อมูลนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เมกนะครับผม นะอ่านเขียนข้อมูลจะไวกว่าตัวที่เป็น เอส เอส ดี SATA ธรรมดานะครับผม อันนี้ก็ส่วน CPU จะเป็นของ i สาม ตัว นี้นะครับผม นะ i สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้งานเยอะนะครับ ส่วนมากเน้นใช้งานความไวในการใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นแบบเล่นเกมหรือทำกราฟิกแบบหนักๆนะครับ ผมเน้นความไวในการใช้งานนะครับ ส่วนแรมนะครับใช้เป็น Corsair นะครับ สิบหก จี บี นะครับผม bus สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับผม แปด จี บี สองตัวนะครับผม ส่วน power supply ตัวนี้เราใช้เป็น Aero Cool นะครับผม Aero Cool ตัวนี้ประกันตัวนี้ประกัน สาม ปีนะครับ เป็น หกร้อย วัตต์นะครับ เป็น แปดสิบ พัทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นวัตต์เต็มนะครับผม สายยาวนะครับผมสายยาวนะฮะก็สายที่มีมาก็เนี่ยครับตามนี้นะครับ ผมก็จะมีรายละเอียดบอกให้นะครับ ว่ามีสายอะไรมาบ้างนะครับ มีมากี่สายนะครับผม ส่วนเคสตัวนี้จะเป็นเคส Insonas นะครับผม มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ พัดลมสามตัวนะครับผมข้างหน้าสองข้างหลังหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวกเมาส์คีย์บอร์ดแถมให้เป็นชุดนะครับผมตัวนี้ลูกค้าสั่งประกอบนะครับผม ในเรื่องของจอก็จะเป็น Full HD นะครับ อันนี้ดูแบบ Full HD ได้นะครับ สังเกตตัวภาพนะครับ การ์ดจอตัวนี้ใช้เพื่อที่จะต่อ สอง จอนะครับ ผมใช้แค่เป็น จี ที นะครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะช่วงนี้การ์ดจอแพงนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้งานหนักมาก เราก็ใช้แค่พวก จี ที ธรรมดาได้ เพราะส่วนมากลูกค้าเน้นงานเอกสารนะครับ แต่ต้องการความไวในการใช้งานนะครับผม ส่วน CPU ตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าใช้งานได้ดีนะครับ ผมใช้งานได้ดีมากนะครับผมเพราะว่าตัวบอร์ดก็รองรับพวก CPU ที่เป็น i ห้า Gen สิบ i เจ็ด Gen สิบ นะครับผมสามารถใส่ได้นะครับผม อุปกรณ์พวกนี้จะใหม่ครบชุดนะครับผมการประกอบถามว่ายากไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับผมว่าตัวการเวลาเราประกอบเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะยุ่งยากหรือเปล่านะครับ ส่วนการประกอบนะครับตัวนี้นะครับมันไม่มีกราฟิกหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ์ดจอหรือแม้กระทั่งชุดน้ำนะครับ มันไม่ได้มีพวกนั้นนะครับ มันก็เลยประกอบเครื่องเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมก็จะมีในเรื่องของแรมนะครับผมแรมตัวนี้ก็ใส่ให้ตรงเขี้ยวก็แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไฟเลี้ยงนะครับผมเป็นไฟเมนบอร์ดนะครับไฟนะฮะ ตัวนี้ไฟเมมบอร์ดนะครับที่ต่อเข้ากับเมมบอร์ดตัวนี้ก็ไฟยี่สิบสี่ pin นะครับผม นะพวกนี้มันก็จะเป็นอ่าพอร์ตเชื่อมต่อของของมันอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับผม นี่นะครับตัวนี้จะมี sink ระบายความร้อนแถมมาด้วยนะครับที่เป็นบอร์ด เอ็ม เอส ไอ รุ่นนี้นะ นี่ครับตัวนี้ก็ช่องใส่การ์ดจอนะครับผม การต่อสายนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมเห็นไหม นะครับสายสวิตช์นะครับผมสายอ่า ยู เอส บี สาย audio สายเสียงนะครับผม นี่ครับเราเก็บสายก็เก็บไว้ด้านหลังนะครับผมเราก็เลือกเคสที่มันมีขนาด อ่า มีช่องให้เก็บสายด้านหลังนะครับมันจะได้ไม่รกนะครับเวลาเราประกอบเห็นไหมครับ ตัวเครื่องนะครับผม ด้านหน้าของเคสนะครับผมตัวนี้นะครับตัว ไฟ อาร์ จี บี มันจะมีปุ่มให้ปรับปรับไฟด้านบนนะครับผม นี่นะครับเราเลือกไฟได้นะครับผมที่จะใช้งานนะครับเป็นไฟ วิ่งหรือไฟแบบเป็นไฟเดี่ยวแบบนี้ได้นะครับผม พัดลมก็จะมีไฟนะครับการประกอบก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมมันจะ มันจะมีคู่มือให้ครับในบอร์ดเราสามารถซื้อมาแล้วก็เอามาประกอบเองได้นะครับผมเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะกับ บอร์ดนะครับผมว่าบอร์ดเรามันรองรับแรมแบบไหนรองรับอ่า เอ็ม ดอท ทู แบบไหนใส่การ์ดจอตัวไหนได้ใส่ ซี พี ยู ตัวไหนได้นะครับก็สามารถจัดสเปคได้นะครับผมก็จัดได้ตามงบของเราเลยนะครับผมส่วนจอก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับจอนี้จะเป็น Dell นะครับ ไอ พี เอส นะครับผมตัวนี้เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับความละเอียดจอต้องบอกว่าความละเอียดจอเนี่ย สูงนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสีเนี่ยออกโทนสว่างนะครับสีไม่ค่อยเพี้ยนนะครับผมสีค่อนข้างที่จะตรงนะครับของ Dell เนาะเหมาะกับคนที่ใช้งานตัดต่อนะครับงานออกออกแบบนะครับผมสีมันจะไม่ค่อยเพี้ยนนะครับผม ก็คือสีมันจะตรงกับงานเรานะครับในเรื่องของจอนะครับผม อันนี้ส่วนตัวนะครับก็คือผมผมเป็นคนที่ชอบจอของของ Dell อ่ะมันสีมันไม่ค่อยเพี้ยน ถ้าถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ